เราจะมาเขียนโปรแกรมเพื่อ คำนวณหา ค่า ของ ฟังก์ชันนี้นะครับ a กำลัง k mod m นะโดยจะเราจะเขียนเป็น method นะ เพื่อที่จะคำนวณค่า a กำลัง k mod m เนี่ยนะครับเผอิญ ค่านี้เนี่ยเป็นค่าที่ต้องคำนวณบ่อยมากในกระบวนการการเข้ารหัสถอดรหัสนะครับแบบเขาเรียกว่า อาร์ เอส เอ นะซึ่งเราผมไม่ขอลงในรายละเอียดนะครับ ในที่เรามาสนใจแค่จะคำนวณค่า a กำลัง k mod m อย่างไรนะเร็วๆ ก็จะเขียนนะครับเดี๋ยวเราจะลอง ดูสักค่าหนึ่งนะอย่างเช่นขอตั้งชื่อ method นะว่า power mod นะครับสมมติว่าสองกำลัง สิบหกนะครับ mod ด้วย เจ็ดสิบสามอ่ะ นะเดี๋ยวเอาคร่าวๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวค่อยดูอีกทีว่าได้ค่าเท่าไหร่นะ อ่ะก็เริ่ม public static void นะชื่อ power mod นะครับ รับสามค่านะ a กำลัง k mod m นะวิธีง่ายๆก็คือก็ทำลูปทำลูปหมุนไปเลย k ครั้ง นะทำลูปหมุนนะครับคือเริ่มที่ศูนย์จบที่ k ลบหนึ่งก็คือ k ครั้งนั่นเอง นะครับแล้วก็เรามีตัวผลเก็บผลคูณเอาไว้เนาะผลคูณนะครับเป็นค่า p เริ่มที่หนึ่ง นะแล้วก็คูณซ้ำเข้าไป k ครั้งนะจบปั๊บก็ mod ด้วย m แล้วก็ตรงตามนิยามตรงไปตรงมาเลย นะครับลองสั่งทำงานดูครับ อืมอ๋อโอเค power mod ไม่ได้คืน void นะมันควรจะคืนผลนะครับซึ่งเป็น int นะเพราะเราก็คืนตรงนี้ นะครับ อ่ะเอาใหม่นะครับ เนี่ยเขาถึงได้บอกนะครับว่าเอออันนี้ print มันต้อง print อะไรสักอย่างนะครับแต่ method นี้คืน void มัน print ไม่ได้ไม่งั้นเขาเลยเขาเลยบ่นตรงนี้ส่วนอันนี้บอกว่าเนี่ยอันนี้มีการ return นะแต่หัว method เขียนว่า void เมื่อกี้เนี่ยนะครับก็ผิดอีกนะงั้นเราก็เติมนี้เป็น int นะครับ ห้าสิบห้า ก็ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ อืมอันนี้นะฮะ สอง ยกกำลัง เมื่อกี้ยกกำลังเท่าไหร่ครับ สิบหกนะฮะ เอาใหม่นะครับ สองยกกำลัง สิบหก นะครับก็เท่ากับเท่านี้นะแล้วมอดด้วย เจ็ดสิบ สามใช่ไหมครับ นะได้ห้าสิบห้า ก็ตรง นะครับอ๋อก็ตรงถูกต้อง แล้วใหม่นะครับ สองยกกำลัง อืมสักห้าสิบดีไหมห้าสิบนะครับมอดด้วยเจ็ดสามเหมือนเดิม นะครับอารันใหม่ ศูนย์ ทดสอบนะครับ สองยกกำลังห้าสิบนะครับเท่ากับ นะ มอดด้วยเจ็ดสิบสามไม่ไม่น่าศูนย์นะครับไม่ได้สามสิบสอง แสดงว่านี่มีอะไรผิดนะครับ เห็นหรือยังครับว่าผิดที่ไหนฮะ ถ้าเรากลับไปดูใหม่นะครับ สองยกกำลังห้าสิบ สองยกกำลังห้าสิบเนี่ยนะครับดูนะฮะในที่นี้นะครับเป็นเลขเท่าไหร่ครับเป็นเลขเยอะมากเลยนะครับ มากกว่าที่ int จะรับได้นะครับ นะมากกว่า int รับได้นะครับเพราะ int เนี่ยจะรับได้ประมาณบวกลบ สองพัน ล้าน นะฮะแต่นี่เป็นหลัก ผมไม่แน่ใจนะครับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเป็นล้านล้านนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเกินครับเกินในกว่าช่วงที่เขาจะรับได้นั่นก็ทำให้การคำนวณของเขาเนี่ยผิด ตรงนี้ครับหมุนหมุนตรงนี้ผิดผิดตลอดเลย นะ แต่ตอนนี้เนี่ยการคำนวณแบบ mod เนี่ยนะเราคำนวณแบบนี้ได้นะครับก็คือคูณไป mod ไปได้ นะครับก็เขียนอย่างนี้ได้ครับ p คูณ a นะวงเล็บ นะแล้วก็ mod m นะครับคือคูณไป mod ไปคูณไป mod ไปนะคุณสมบัติของ mod นะครับอันนี้เราทำได้นะผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยเราก็คืน p ได้เลย แบบนี้ อ่าลองสั่งทำงานนะครับดูว่าจะได้สามสิบสองแบบที่เมื่อกี้ใช้เครื่องคิดเลขหรือเปล่า โอเคนะครับอย่างนี้ใช้ได้ถูกต้อง นะเราจะเห็นว่าตรงนี้มันหมุนทั้งหมดเท่าไหร่ครับห้าสิบรอบนะถ้าผมใส่ตรงนี้ ห้าพัน แล้วครับ ไอ้ ห้าพัน ตรงนี้ลองเครื่องคิดเลขกดไม่ได้นะน่าจะกดไม่ได้นะครับเพราะว่าจำนวนหลักมันจะเกินนะลองดูนะครับสอง ยกกำลัง ห้าพัน นะปึ๊บโอ้แต่ว่ามันเป็นเลขแบบนี่ค่าประมาณนะครับ ค่าประมาณเท่านั้นเองนะถ้าเรามอดด้วยเจ็ดสิบสาม ก็ได้สามสิบสองโอ้โหนี่เขาละเอียดมากนะครับเนี่ยเครื่องคิดเลขอันนี้ละเอียดมากได้สามสิบสองเหมือนกัน นะจริงหรือเปล่านะครับลองรันดูสองกำลังห้าพันใช่ไหมครับรันใหม่นะครับ ได้สามสิบสองจริงด้วยนะรอค่าอื่นก็แล้วกันนะครับนะก็เอาสองกำลังอ่ะอย่างนี้นะครับ ห้าพันสอง แล้วกันนะครับ รันใหม่นะครับ ห้าห้าได้ห้าห้านะครับแต่นี้ สองพันสอง สองกำลัง สองพันสอง นะครับ สองพันสอง นะสองยกกำลัง ห้าพันสอง โทษทีครับ ห้าพันสอง นะแล้วก็มอดด้วย เจ็ดสิบสาม ก็เท่ากับห้าสิบห้านะก็ทีนี้ก็เขียนถูกต้องนะครับค่าเยอะๆแต่ดูนะครับถ้าอย่างนี้นี่เราจะหมุนทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ฮะ ห้าพัน รอบ ห้าพันสอง รอบ นะครับหมุน ห้าพันสอง รอบนะเพราะฉะนั้นเวลาในการคำนวณตรงนี้ก็จะแปรตามตรงนี้ เห็นไหมครับ อันนี้แทนที่เราเขียน power mod แบบนี้นะครับเราก็สามารถเขียนเป็น recursive ได้เหมือนกัน นะฮะ ขอ copy หัว method นะให้ตรงกัน นะครับขอเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับนี่เป็นหนึ่งแล้วกันแบบที่หนึ่ง นะ เราขอเขียนนิยามของ a กำลัง k mod m นะในรูปแบบ ที่ การแก้ปัญหาใหญ่ด้วยปัญหาย่อยเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะตรงนี้หมายความว่าอยากจะหา a กำลัง k mod m ใช่ไหมครับก็ให้ไปหา a กำลัง k ลบหนึ่ง นะ a ยกกำลัง k ลบหนึ่งซะก่อน mod m ซะก่อน นะครับได้ผลมาเท่าไหร่ก็คูณอีก a แล้วก็ mod อีก m นะก็จะได้ผลเท่ากัน นะครับโดยที่ กรณีเล็กสุดๆนะครับก็คือกรณีที่ a กำลัง ก็จะได้เป็น a กำลังศูนย์ นะ a กำลังศูนย์ก็เท่ากับหนึ่ง นะครับเอาละเราก็จะมาเขียนด้วยนิยามนี้นะครับ แน่นอนครับตัวนิยามก็บอกว่า ให้เราไปคำนวณนะ power mod นะของ a กำลัง k ลบหนึ่ง mod m ซะก่อน นะครับคำนวณเสร็จได้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราผลที่ได้มาคูณด้วย a อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วค่อย mod ด้วย m นะก็เท่านี้เองนะครับเพื่อไปคำนวณ a กำลัง k ลบหนึ่ง mod m นะได้ผลมาอยู่ที่ p คูณกับ a อีกครั้งหนึ่งแล้วค่อย mod ด้วย m นะครับตรงนี้ก็มีการเรียกซ้ำไปเรื่อยนะครับเรียกซ้ำไปเรื่อยแต่ค่า k จะลดลงทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะครับ นะจนกระทั่งเมื่อ k เป็นศูนย์นะเราก็คืนหนึ่ง นะครับเพราะว่า a กำลังศูนย์ก็จะได้หนึ่ง นะครับอ่าเพียงเท่านี้นะครับอ่าลองลองลองคำนวณอ่า ห้าพันสองดูนะ ห้าสิบห้า นะครับก็ได้ผลเหมือนเมื่อกี้นี้นะนี่ก็ทำได้เหมือนกัน นะครับแต่อย่างนี้เราก็จะเห็นว่ามีการเรียกซ้อนเรียกเนี่ยครับนะอยู่ห้าพัน สองครั้งนะครับนะแล้วก็ค่อยคืนกลับมาคืนกลับมาคืนกลับมานะฮะแล้วก็มาคำนวณคำนวณคำนวณไปเรื่อยๆนะครับก็ตรงตามนิยามทุกอย่างเลย นะแต่นี่จะมีการเรียกซ้อนไปประมาณ ห้าพัน กว่าครั้งนะครับนะก็ เอ่อลองดูนะครับลองดูกรณีเล็กๆก็แล้วกันนะครับเพราะเราไม่มี เอ่อ เวลาจะมากด ห้าพันสองร้อย ห้าพันสอง ครั้งนะครับนะลองดีบักดูนะครับในกรณีสองกำลังห้าก็แล้วกันก็จะเห็นว่าจะมีการเรียก ซ้อนๆกันนะครับนะอยู่จำนวนหนึ่งอ่าลองดูนะครับแล้วก็ทะลุเข้าไป นะผมเลื่อน method ลงมาอย่างนี้นะครับเริ่มนะครับก็ k ตอนนี้เป็นห้าเห็นไหมครับ k เป็นห้านะฮะเรียกนะไม่เป็นศูนย์นะครับก็เรียกก็กลายเป็น k กำลังเป็นสี่นะแต่เป็นการเรียก power mod ครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองละ นะกลับขึ้นไปนะครับก็เป็นสี่ก็เรียกครั้งที่เรียกครั้งหนึ่ง k เป็นสามแล้วนะครับ k เป็นสาม นะเรียกครั้งหนึ่ง k เป็นสองเรียกครั้งหนึ่ง k เป็นหนึ่งเรียกครั้ง k เป็นศูนย์เห็นไหมตอนนี้มีการเรียกไปทั้งหมดนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะเรียกหกครั้งตั้งแต่เลขห้านะแปลงจะเป็นกลายเป็นเลขศูนย์นะครับ แล้วนั่นก็ return ได้ละ return หนึ่งนะก็ถอยกลับมานะครับนะแล้วก็มาคำนวณ เห็นไหมคำนวณนะครับ นะตอนนี้ก็เป็นเท่าไหร่ครับก็เป็นสองคูณหนึ่งนะแล้ว mod เจ็ดสิบสาม นะแล้วก็ถอยถอยกลับไปไหมให้สังเกตตรงนี้นะครับมันจะค่อยๆหายไปทีละชั้นทีละชั้นเรื่อยๆเนื่องจากมันถอย return ทีนึงก็หายชั้นหนึ่งเห็นไหมครับ นะ return ทีนึงก็หายชั้นหนึ่งหายชั้นหนึ่ง นะค่า p กลับมาเป็นสิบแปด สิบหกละงวดนี้สิบหกคูณสองก็ได้สามสิบสอง mod ด้วยเจ็ดสิบสามก็ได้สามสิบสอง นะครับ นะเพราะฉะนั้นจะมีการเรียกซ้อนๆกันในกรณีสมมติเราใส่ไป ห้าพันสองร้อย เนี่ยนะครับ นะก็จะมีการเรียกเรียกซ้อนๆกันเนี่ย ห้าพัน กว่าครั้งนะครับ คราวนี้ขอเขียนอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นเบอร์สองนะนะครับตอนนี้เรามีหลายเบอร์นะเบอร์หนึ่งคือรอบและรุ่นแรกนะครับใช้ for loop นะครับอันนี้รุ่นสองอันนี้มาอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นธรรมดาเนี่ยนะครับเอาละตอนนี้คิดอย่างนี้นะครับวิธีวิธีคิด นะผมอยากจะคำนวณ นะครับเอ่ออยากจะคำนวณ อยากคำนวณ เค เอ กำลัง k mod m นะก็ให้ไปคำนวณ a กำลัง k ส่วนสอง mod m นะแล้วได้ผลอะไรมาแล้วค่อยมายกกำลังสองนะแล้วค่อย mod ด้วย m นะสมมุตินะครับอยากจะคำนวณ a กำลังห้าร้อยนะก็ให้คำนวณ k a กำลังสองร้อยห้าสิบ mod m ได้ผลออกมายกกำลังสองก็ได้ a กำลังสองห้าร้อยจริงไหมได้กำลัง a กำลังห้าร้อยแล้วก็มา mod ด้วย m นะครับด้วยวิธีนี้ก็ เอ่ออยากจะหาห้าร้อยก็ไปหาสองร้อยห้าสิบอยากหาสองร้อยห้าสิบก็ไปหาหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับแต่มันก็มีเงื่อนไขกรณีถ้าเป็นเลขคี่ล่ะจะทำยังไง นะ ถ้าเป็นเลขคี่เราก็คำนวณแบบนี้ครับเราก็หา a สมมุติว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ a ยกกำลังหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหารสองแล้วปัดเศษทิ้ง นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะหารสองปัดเศษทิ้งนะครับก็จะได้หกสิบสองนะก็เป็น a ยกกำลังหกสิบสอง นะครับหกสิบสองนะก็ไปคำนวณ a ยกกำลังหกสิบสอง mod m คำนวณเสร็จปั๊บกลับมายกกำลังสองก็ได้เป็นผลลัพธ์คือ a ยกกำลังหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับเรามาคูณ a ครั้งก็เป็น a ยกกำลังหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะแล้วค่อย mod m เพราะฉะนั้นก็มีสอง สองกรณีกรณีถ้าเป็นเลขเป็นจำนวนคู่นะครับเราหารสองแล้วหากรณีย่อยเลยถ้าเป็นจำนวนคี่เราก็ไปหาแบบปกติแต่ว่ากลับมาต้องคูณอีกครั้งหนึ่ง นะครับคูณ a อีกครั้งหนึ่ง อ่าครับตอนนี้ก็มาดูตัวตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะจัดการทำอย่างนี้เลยนะ หารสองไปเลยนะครับอันนี้เนื่องจาก k เป็น int นะการหารสองตัวนี้คือการหารสองปัดเศษทิ้ง นะครับพอได้คืนกลับมาปั๊บเนี่ยนะครับก็คำนวณเลย นะ p ยกกำลังสองเห็นไหมครับ mod m นะคือคูณคูณเบิ้ลไปเลยนะครับ เสร็จละหลังจากนั้นตรวจสอบเล็กน้อยนะครับว่าไอ้เจ้า k เนี่ยครับมันเป็นเลขคี่หรือเปล่านะเลขคี่เราก็ตรวจสอบแค่นี้ครับคือหารด้วยสองแล้วเท่ากันหนึ่งไหม นะฮะถ้าหารด้วยสองแล้วเท่ากันหนึ่งแล้วก็เราก็คำนวณอีกครั้งหนึ่งครับงวดนี้ก็คูณไปอีก a แล้วก็ mod m นะครับก็จบ นะคำตอบก็อยู่ที่ p นะอันนี้เราก็เป็นการ เรียก นะจาก ห้าร้อยก็เป็นสองร้อยห้าสิบซึ่งจะเร็วกว่าอันนี้กรณีคือห้าร้อยเราก็เรียกต่อคือสองร้อยสี่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะอันนี้มันจะลดลงเร็วมากเลยนะครับกรณีแบบนี้จะลดลงไปเรื่อยๆเนี่ยค่าของ k ที่ได้มาเนี่ยนะครับกับการเรียกตัวอย่างย่อยเนี่ย นะอ่ะเราลองดูนะครับว่านี่จะได้สองยกกำลัง ห้าพันสอง นะครับเจ็ดสิบสามเนี่ยนะครับมอดเจ็ดสิบสามจะได้สาม สามสิบสองหรือเปล่าใช่ไหมครับรู้สึกตัวเลขสามสิบสองหรือเท่าไหร่ฮะอ่า ก็เทียบดูแล้วกันนะครับผมจำไม่ได้แล้ว อ่านะครับก็เรียกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็เรียกแบบสอง นะครับด้วยอันเดียวกันทั้งหมดเลยนะรัน ก็ได้เหมือนกันหมดนะครับห้าสิบห้า นะแต่ตอนนี้เนี่ยตรงนี้นะครับถ้าผมกดนะ ถ้าตั้งใจกดเอ่อ ด้วย power mod สองตรงนี้อาจจะช้าใช่ไหมครับเพราะว่า ห้าพันสอง ก็ต้องไปเรียก ห้าพันหนึ่ง ห้าพันหนึ่ง เรียก ห้าพัน ห้าพัน เรียก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สี่พันเก้าร้อย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นี่เราเราดีบักไม่ไหวนะครับแต่เรามาดูอันนี้ครับถ้าผมเรียก ห้าพันสอง ที่นี่นะครับอ่าลองดูอันนี้นะอันนี้ผมขอ คอมเมนต์ไปก่อนสองอันนี้นะครับเอาละแล้วเรามาลองสั่งทำงานทีละคำสั่งดูนะครับ เราเห็นว่าค่า k เขาจะลดอย่างรวดเร็วนะ เพราะฉะนั้นจำนวนการเรียกซ้ำเนี่ยจะน้อยนะครับลงมานะครับ นะตอนแรก ห้าพันสอง นะครับ นะปึ๊บอ่าเหลือ สองพันห้าสิบเอ็ด แล้วนะฮะ ปึ๊บนะเหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ละเห็นไหมฮะจะลงอย่างรวดเร็ว หกร้อยยี่สิบห้า สามร้อยสิบสองนะลงทีละครึ่งอะครับ ลงไปทีละครึ่ง นะการที่ลงไปทีละครึ่งเนี่ยปั๊บเดียวก็สี่แล้วนะสอง หนึ่ง ศูนย์ปั๊บเดียวก็ศูนย์ครับอันนี้มีการเรียกกี่ครั้งครับ เห็นไหมจากครั้งที่สองนะไปจนถึงครั้งที่สิบห้า นะมีการเรียกสิบสี่ครั้งแค่สิบสี่ครั้งเท่านั้นก็เปลี่ยนจากเลข ห้าพันสอง เป็นเหลือศูนย์ นะซึ่งพร้อมจะคืนคืนละคืนการทำงานคืนกลับมานะคืนกลับมาเห็นไหมคืนกลับมาคืนกลับมาคืนกลับมานะครับค่า p ก็เปลี่ยนไปนะอันนี้แล้วแต่คืนกลับมาแล้วเป็นเลขคู่เลขคี่นะครับ นะอย่างกรณีนี้นี่ตอนนี้ k เป็นสี่ใช่ไหมเป็นเลขคู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะ ยกกำลังสองแล้วไม่ทำนะครับอ่านะแล้วก็คืนอันนี้เป็นเลขคี่ นะเพราะฉะนั้นจะจัดการยกกำลังสองให้เรียบร้อย นะตรงนี้ก็เนื่องจากตรงนี้เป็นเลขคี่นะครับก็จะมาทำข้างหลังนี้ นะทำนะแล้วก็คืนกลับไปนะการคืนก็อีกรอบหนึ่งคือคืนสิบห้าครั้งเอ้ยสิบ สิบ สี่ครั้งนะครับ นะก็จะถอยร่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นการทำแบบนี้จะเร็วกว่าเยอะเลย นะฮะแล้วในที่สุดก็ได้เลขห้าห้าตามที่ต้องการ ดังนั้นการจะเขียนเอ่อ recursive เนี่ยนะครับการจะคิดแบ่งปัญหาใหญ่ปัญหาย่อยเนี่ยก็ต้องเอ่อ มีการออกแบบนะครับการลดขนาดของปัญหาด้วยนะฮะซึ่งอันนี้ก็ขึ้นกับ ลักษณะของปัญหานะคงจะบอกเป็นแนวทางกว้างๆไม่ได้นะครับแล้ว ถ้าสนใจจะศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งปัญหาใหญ่ปัญหาย่อยนะครับความจริงเนื้อหามันจะอยู่ในวิชาอื่นนะส่วนใหญ่มีวิชาที่มักจะมีคำว่าอัลกอริทึมเข้ามายุ่งด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่างกรณีตัวอย่างนี้ครับการแบ่งปัญหาใหญ่ปัญหาย่อยในลักษณะแบบนี้ย่อมดีกว่า การแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อยในลักษณะ แบบนี้นะครับนะซึ่งอันนี้ลดลงทีละหนึ่งเท่านั้นเองในขณะที่รูปแบบเมื่อกี้นี้ลดลงทีละครึ่ง นะครับก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับของการเขียนแบบ recursive โปรแกรมนะที่ ได้ผลมีประสิทธิภาพนะครับที่ดีกว่าแบบวงวนซะอีกนะเพราะวงวนตรงนี้ในกรณี ห้าพันสองร้อย ก็ต้องหมุน ห้าพันสองร้อย รอบนะครับแต่อันนี้มีการเรียกซ้ำแค่สิบกว่ารอบเท่านั้นเองก็เสร็จแล้ว